เปิดโมเมนต์ว่าที่บ่าวสาวเวียร์วิกกี้แม้ไม่ค่อยมีรูปคู่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่า งานนี้ต้องบอกเลยว่าออร่าเจ้าบ่าวหล่อพุ่งเลยทีเดียว และต่อมาทางด้านของเวียร์ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบได้ฤกษ์แต่งงานเวียร์วิกกี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมโดยงานจัดที่กรุงเทพเตรียมงานมาสักระยะแล้ว งานที่จะจัดขึ้นเป็นเพียงงานภายในครอบครัวตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่และรักครั้งนี้ดีที่สุด อีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งสามีและพ่อแล้ว พร้อมยอมรับว่าแฟนสาววิกกี้นั้นน่ารักและ perfect ทุกอย่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งเวียร์และวิกกี้แม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่ออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่ แต่ก็มีภาพการันตีว่าอยู่ด้วยกันทุกที่ ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดพบปะเพื่อนฝูง ไปออกงานสังสรรค์และยกเค้กมาให้ในวันเกิด หรือนั่งกินข้าวด้วยกันแบบสบายๆ ก็อยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลา แม้กระทั่งงานศพของนางเอกสาวแตงโมนิดา เวียร์ก็พาวิกกี้มาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ